คุณพ่อตื่นแต่เช้าเลยนะคะ รีบอาบน้ำแล้วก็มานั่งปริ้นนะคะออเดอร์ของลูกค้านั่นเองนะคะ น่ารักที่สุดเลยปริ้นเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าคุณพ่อแพ็คของได้เยอะหรือยัง โอ้โห คุณพ่อเก่งมากเลยผ่านไปแค่แบบไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ คุณพ่อแพ็คเร็วมากเลยนะคะ ของเราก็จะมีทั้งครีมเชอร์แตมค่ะที่ขายดีมากตอนนี้นะคะออเดอร์นี้เป็นรอบ2แล้วนะคะ ทุกคนรอรับทองได้เลยค่ะ ส่วนคุณลูกของเรานะคะ ตื่นเช้ามาก็กินน้ำก่อนเลยนะคะ โอ้โห
กินเสร็จแล้วครับแม่ เจ็บเปียมาก
อ๋อเหรอลูก กินน้ำเสร็จนะคะ ก็ขอเล่นแป๊บนึงก่อนอาบน้ำ
ก็มีขยะด้วยไม่เอาไม่เอา มีขยะมีปักด้วยมีปัก สองขยะด้วย แล้วก็มีคอมเมนต์นำมาดี
พูดกับใครอ่ะ พูดกับใคร
พุทธผ้า
<laughs> มา
จบแล้ว
one two three เอ้า
ชอบไปตามทำก็ตามก็ตามว่าเวสนใจไอ้ไม่มาเรวีโร
เอาเพลงช้างนะ
เดมา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาเปิด เอามา จับมา จับเอาเพลงช้าง อ่ะ เพลงช้าง อย่างนี้ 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 no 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 อย่างนี้ อย่างนี้ อ่ะ โอเค อ่ะ มา
ปีโยเป วียา โยยาวีชาวาเวทงแผ่ว โชมันมียาว แวววียาแวว
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงสองเกี่ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตา
อาชาชอ
หาง ยาว เย้ ตบมือให้ตัวเองหน่อยตบมือให้ตัวเอง ตบมือเย้